อ่าสวัสดีครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็พาเพื่อนมาอัปเดตสวนโอนะฮะก็อายุได้สามปีฮะสามปีสามปีถ้าวันที่ห้าก็จะครบ วันที่เขาปลูกนี่ฮะก็นี่เขาอยู่กรุงเทพแล้วก็ลงมาได้มาแต่งกิ่งทุเรียนมูซานคิงนี่ฮะก็ใกล้จะออกดอกแล้วฮะใกล้จะเปิดจองแล้ว <laughs> แต่ไม่รู้ปีนี้จะมีออกหรือเปล่าแต่ดูสภาพต้นแล้วน่าจะมีตกดอกบ้าง บางต้นนะบางต้นเนี่ยดูครับมูซานคิงอายุสามปีของเขา แล้วก็แต่งกิ่งช่วงนี้มาแต่งกิ่งแล้วก็มาใส่ตัว ปุ๋ยด้วยก็เป็นตัว เจ ซี หกสามสาม กับตัวพัดวัน พ่นทางใบนี่เมื่อเช้าเขาได้พ่นอยู่เมื่อเช้าก็ได้พ่นอยู่แล้วเดี๋ยวก็จะกลับกรุงเทพแล้วเพราะมาสี่ห้าวันแล้วตอนนี้ใบก็กำลังไหลเลยฮะ เนี่ยใบของไอตัวมูซานคิงฮะกำลังไหลเลยฮะ แล้วก็แต่งทรงของเขาก็อยู่ประมาณนี้เนี่ย เนี่ยทรงก็อยู่ประมาณนี้เนี่ย อ่านี่ทรงเขาอยู่ประมาณนี้เลย นี่ฮะ เนี่ยต้นก็ใหญ่อยู่ประมาณนี้แล้วเนี่ยสามปี แล้วก็มันจะเป็นทรงที่แต่งตลอดกิ่งมันจะได้กิ่งของเขาแล้วแล้วก็พ่น ผัดวันไปแล้วด้านหน้าจะเป็นหมอนหมอนทองก็เริ่มใบเริ่มใหญ่แล้ว แต่มูซานคิงไม่แน่ใจว่าจะออกไหมปีนี้เพราะว่าเขาเพิ่งได้อายุสามปีเขาไม่ได้ทำสารนะจะปล่อยออกธรรมชาติอ่า นี่ฮะอ่า ก็ถือว่าโอเคอยู่ ใบเริ่มเดินอยู่นี่ฮะทรงก็สวยทรงใหญ่แล้วเนี่ยทรงใหญ่แล้ว นี่ก็มีต้นที่มีปัญหาป่วยอยู่เหมือนกันเนี่ย ก็มีอาการป่วยอยู่เรื่องระบบรากฮะแต่ก็ ค่อยๆดีแล้วเนี่ยแล้วก็แต่งกิ่งแล้วก็ มีการเดินเดินยอดอยู่แต่ว่ามีกิ่งแห้งบ้างเพราะรากน่าจะมีปัญหา ดินมันก็นุ่มๆอยู่ นี่ ก็ได้ตัดแล้วก็ทาปูนไปแล้วนี่ครับ ก็ใส่ปุ๋ยต้องใส่ปุ๋ยไปตอนนี้ เพิ่งมาตัดหญ้าด้วยเนาะ อ๋อ ตัดหญ้าอันนี้นี้เปลือกไข่ที่ใส่ไปเปลือกไข่เนี่ยก็ใส่ปุ๋ยไปรอบๆนี่ฮะ อ่าแล้วก็มาดูต้นอื่นบ้าง นี่ ก็ถือว่าเนี่ยทรงด้านหน้าอ่าแลดีอยู่ เดินดีอยู่เนี่ยแล้วก็ด้านหลังก็มีหมอนทองแล้วก็ โซนนี้ก็มูซานคิงทั้งแถวเลยนี่ฮะ อ่าก็พาเพื่อนมาชมมาอัปเดตของสวนโอ ก็ไม่ได้มากันนานเลย <laughs> เพราะติดช่วงโควิดแล้วเขาก็ไม่ได้ลงผมก็ไม่ได้มาเลยเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นฮะก็ มีการเขียวมีการ แตกใบที่ดีฮะโคนก็เริ่มใหญ่ นี่ฮะอ่าแล้วก็ตัดหญ้า ตัดหญ้าใส่ปุ๋ยตอนนี้รากทุเรียนเริ่มออกมาหากินแล้ว เห็นไหมฮะรากจะลอยอยู่ข้างบนรากหากินของเขา รากอากาศรากหาอาหารของเขาเนี่ยฮะเขาก็จะลอยอยู่อ่าโดนแดดโดนอะไรไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเขาก็จะ แห้งไปแล้วก็มันเป็นธรรมชาติของเขาเขาจะ เดี๋ยวพอรากชุดนี้เสียเขาก็จะออกรากใหม่เนี่ยฮะ เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้ระบบนิเวศมันดีเขาก็ จะรากมันก็จะเดินดี นี่โครงสร้างก็เริ่มดีขึ้นฮะ โอ้มูซานคิงด้านล่างก็โตดีเหมือนกันแล้วก็แต่งกิ่งตลอดนะมาทิ้งเขาก็แต่งกิ่งของเขาทิ้งนึง นี่ครับ ถือว่าเนี่ยโอเคเลย อันนี้ก็หมอนทองหมอนทองก็เริ่มสูงแล้ว เนี่ยเริ่มสูงเริ่มใหญ่แล้วครับ ก็พามาดูด้านล่างนะฮะก็มาอัปเดตให้เขา ด้วยแล้วก็อนาคตอ่าเดี๋ยวเขาก็คงจะเปิดเปิดเพจเปิดอะไรถ้ามีลูกนะก็อาจจะมีผลผลิตน่าจะปีหน้าฮะน่าจะออกได้เต็มที่หน่อยสี่ปี ก็น่าจะเปิดผลผลิตของเพจสวนโอนี่ว่า เขาก็จะเปิดเพจขายของเขาเองฮะ นี่ อ่า เนี่ยโดยรวมที่อยู่กรุงเทพแล้วก็ ทำสวนได้ฮะก็ ทำสวนทุเรียนใกล้สำเร็จแล้วนี่ก็อีกหนึ่งสวนของเพื่อนผมฮะ แล้วก็ก็กำลังจะใกล้เปิดสวนใหม่เห็นว่านะกำลังจะทำสวนใหม่รอเอาทุนส่วนนี้ไปลงทุนสวนใหม่อยู่ นี่ฮะเพราะทุเรียนก็ยังเป็นอะไรที่น่าเล่นมากฮะ น่าทำมาก ก็เป็นพืชที่ทำเงินได้มากกว่าพืชอื่นแล้วการดูแลก็ มีวงรอบในการดูแลของเขา เพราะว่าทุเรียนไม่จำเป็นต้องดูแลทุกวันแต่ว่าเราก็ต้องมีวงรอบให้เขา ในการให้น้ำเนี่ยมันจะมีวงรอบในการให้น้ำส่วนหนึ่งอาจจะต้องมีคนให้น้ำ ก็ประมาณสามวันครั้งสี่วันครั้งอันนี้อยู่แต่ตามสภาพแล้วก็ วงรอบในการให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนก็ สิบห้าวัน ให้ฮอร์โมนทิ้งหนึ่งหรือเจ็ดวันให้ฮอร์โมนทิ้งหนึ่งแล้วก็จะเป็นปุ๋ยทางดินเนี่ยก็อาจจะใส่เดือนละครั้ง ตรงนี้แล้วก็แล้วแต่ว่าเราจะ ดูแลทำกันนี่ฮะก็มีการแต่งกิ่ง ตลอดแล้วก็ดูแลเรื่องแมลงบ้างตอนนี้แมลงมีไหมของโอ้อะ หรือแลไม่ค่อยมีเสาใช่ไหม ใบมันเริ่มเริ่มหนาเริ่มก้านนะ เออมันก็ดีขึ้นตั้งเยอะเนี่ย
อืม
แต่มันก็มีต้นไหนต้นที่มีโตบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยน <laughs> สามปีแล้ว ใช่ไหมอันนี้
อืม อืม
เป็นน่าจะเป็นที่พันธุ์หรือเปล่า
มันแกนสองรอบแล้วนะ
สองรอบแล้วไหมน่าจะเป็นที่ดินตรงนี้
อืม
รอเอาไอ้นี่เลย เอามูลวัวอะไรมาใส่เลย
เออมันดิน
อัดให้มันซุยไปเลยแล้วก็ปลูกใหม่
อ่ะลองใส่โดลไม้หน่อย
เออปรับให้สักรอบแล้วก็ปลูกปลูกคู่ไปเลยอืม โอ้แต่มันใหญ่เยอะเนี่ย เสียดายนะต้นนี้มันป่วยไปสักหน่อย แต่มันก็ดีขึ้นอย่างเยอะแล้วนะ
อืม
ตอนนั้นมันเหลืองมากกว่านี้ใช่ไหม
อืมมันพยายามแตกใบอ่อนอยู่เรื่อย
อืม ไม่น่าเป็นที่รากนะ หมูซังคิงก็ยัง
ๆใครบอกไม่ป่วย
<laughs> ใครบอกไม่ป่วย <laughs> นี่ฮะหมูซังคิงใครบอกไม่ป่วยโอบอกมันก็มี <laughs> นี่ฮะเห็นอยู่เขาปลูกอยู่เนี่ยฮะ มันก็อยู่ที่โครงสร้างดินมากกว่านะส่วนใหญ่ที่ว่าจะดูแลให้โครงสร้างมันดีมันก็ไม่ป่วย
อืม
แต่นี่มันก็เดินยอดแล้วนะ นะมันก็เดินยอดด้านบนแล้วแต่มันทน ยอมรับว่าทนป่วยแต่ว่ามันไม่ค่อยจะร่วงเหมือนหมอนถ้าอย่างนี้นะเป็นหมอนนี่ดีไม่ดียืนต้นเลย ยืนต้นแห้งเหลืองตายเลย แต่อันนี้ก็ดีขึ้นเลยหมอนต้นนี้ใช่ต้นไหน ต้นต้นที่เหลืองต้นนี้อ่ะ นี่ก็เริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วนี่ฮะอืม นี่ นะต้นนี้ถือว่าใหญ่มากเลย อ่า นี่ก็ดูให้เป็นอีกหนึ่งคลิปให้เพื่อนๆเป็นกำลังใจสำหรับในการทำอาชีพ เสริมก็คือเอ๊ะทำงานประจำแล้วก็มาทำสวนด้วยนะฮะอย่างโอก็มาเดือนหนึ่งสองเดือนครั้งนี่ไม่ได้มากี่เดือนเนี่ย แต่โควิดเนี่ย <laughs> สาม
สองสองสองเดือน
สองสามเดือนนะที่ไม่ได้มาแล้วก็ผมไม่ได้มาทำคลิปเลยเนี่ยหายไปเลยแต่ทุเรียน
ก่อนแล้วนั้นสาม
สามเดือนนะก่อนหน้านั้น เนี่ยทุเรียนก็ยังยืนอยู่ได้แต่ว่าโอเขาจะมีน้าคอยรดน้ำให้เออใช่
อ่ามีน้ำรดน้ำ แล้วก็ฉีดยาฆ่าแมลงบ้างไปบางครั้ง
อ่าเป็นบางครั้งฮะที่แมลงระบาดคือส่วนหนึ่งอ่ะทำได้แต่เราต้องมีคนดูแลการให้น้ำตรงนี้ฮะมันก็ถือว่าเราก็จะทำสวนสำเร็จได้นี่ก็ใกล้แล้วปีหน้านี่ก็สี่ปีนี่ก็คือ น่าจะมีผลผลิตที่เยอะขึ้นอ่าปีนี้อาจจะมีบ้างมีตกดอกบ้างที่ผมมองนะ จะมีบางต้นนะเพราะทุเรียนสาวที่นี่จะออกดอกเร็วที่ตะกลางนี่เพราะมันเป็นดินทรายนะที่นี่แต่ตอนนี้มีหน้าดินแล้วนี่ไม่ใช่ทรายแล้วตอนแรกเหมือนทรายทำบ้านใช่ไหม
อืม
<laughs> เนี่ยตอนนี้มันมันมันมีหน้าดินแล้วมันดำแล้วนี่ฮะ อุ้มน้ำดีแล้ว นี่เพิ่งรดน้ำไปแล้ว
อืมรดน้ำเมื่อวาน
โอ้ รดน้ำวันยังเก็บความชื้นได้ขนาดนี้ <laughs> นี่ฮะ
อืมมัน รถโอ้โหหกโมงแล้วอ่ะ
อ๋อรดตอนหกโมงแล้วเนี่ยดินยังชุ่มเลยฮะอย่างนี้อยู่ได้อีกหลายวันเลยสบายเลยนะฮะ รดไปครั้งหนึ่งก็โอ้ ถึงว่าดินทรายจริงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยพอมันมีหน้าดิน
เราตัดหญ้าเพิ่งเสร็จไง
เออมันก็ทำให้ มันเก็บความชื้นได้ดีนี่ฮะ นี่ฮะทรายเหมือนทรายฉาบบ้านเนี่ยฮะละเอียดเลยแต่ตอนนี้มันก็เริ่มมีหน้าดินขึ้นเพราะว่าอินทรีย์วัตถุพวกเศษหญ้าเศษใบไม้เนี่ยฮะมันก็เริ่มมา อืม อ๋ออันนี้ฝั่งของน้าหมอนทอง แต่มันดินร่วนขึ้นเยอะนะ เริ่มมีไส้เดือนนะ
โอ้แต่เดือนมันมีตลอด
เออนี่ขี้ไส้เดือนเนี่ยฮะ เนี่ยเริ่มมีขี้ไส้เดือนแล้วอืมโอ้สามปีนะตอนแรกทรายแบบทรายถนนเลยทรายทรายชาวบ้านเลยแต่ตอนนี้ดำแล้วเริ่มมีหน้าดินดำสวยแล้ว
นาก็ฉีดยาไป
นี่ อ๋อฉีดยาบ่อย ฉีดยาหญ้าใช่ไหม <laughs> นี่ฮะ เอาพาเพื่อนมาชมโดยรวมของเขา ก็จะมีต้นแกนบ้างอะไรบ้างฮะแต่ก็ค่อยๆปรับปลูกใหม่แต่ต้นไหนที่โตก็จะสมบูรณ์มาก นี่ฮะโดยรวมยกโคกก็อยู่ประมาณนี้ที่เรียกยกโคก สูงกว่านี้เยอะนะที่ผมมาเนี่ยมันยุบลงไปเยอะเลย ตอนแรกมันสูงกว่านี้นะ ที่เดินขึ้นมา <laughs> เม็ดฝาตอนนี้มันยุบ
น้าก็ต้องตัดท่อออกไปนิ้วกว่า
อ๋อ
เห็นไหม
มันท่อมันลอยใช่ไหม
ท่อมันลอยเห็นไหม
อ๋อนี่ฮะเขาเขาเพิ่งตัดท่อตอนแรกยกยกสูงกว่านี้มากเลยเนี่ยเพิ่งเพิ่งตัดตัดตรงนี้ออกไปเพื่อที่กดมันลง เพราะว่ามันยุบเนี่ยยุบไปเยอะเหมือนกันขนาดยกสูงยุบยุบนะถ้าเพื่อนดูคลิปก่อนๆจะเห็นเลยโอยืนปลูกอยู่ข้างบนผมยืนอยู่ข้างล่างก็แค่อกแล้วอะ <laughs> แต่ตอนนี้มันมันลงมาเยอะเลย เนี่ยการยกโคกมันก็ช่วยเรื่องเอ่อความชื้นที่สะสมในแปลงใหญ่แค่นั้นเอง คือถ้าแปลงใหญ่เรามีความชื้นเนี่ยเรายกโคกแบบนี้ช่วยเนี่ยการปลูกทุเรียนมันก็จะมีโอกาสเอ่อรอดสูงเปอร์เซ็นต์มันก็จะดีขึ้นนะแต่ว่าถ้าแปลงใหญ่หมายถึงพื้นที่ทั้งทั้งผืนเนี่ยมันอมน้ำเนี่ยแล้วเราไม่ยกโคกเนี่ยไปปลูก ในระดับเดิมเนี่ยการเก็บน้ำมันจะมากมันทำให้ทุเรียนเป็นระบบรากเน่าได้แต่การยกโคกแบบนี้ มันจะช่วยให้โคกของทุเรียนเนี่ยสะเด็ดน้ำ แล้วเราก็จะสามารถปลูกทุเรียนในพื้นที่ลุ่มหรือพื้นที่น้ำขังได้ตรงนี้ฮะ ยกสูงมากนะแต่ก็ลงมาประมาณนี้นะฮะแต่ก็เริ่มสำเร็จแล้วออกมาประมาณนี้แล้วนะฮะ ถือว่ายังไงก็ฝากเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะฮะเป็นอีกหนึ่งคลิปของสวนโอที่มาอัปเดตให้ก็ใกล้จะมีลูกแล้วเดี๋ยวผมก็พยายามอัปเดตให้เรื่อยจนกระทั่งมีลูกแล้วก็เขาก็ จะได้มีออเดอร์ขายตัวทุเรียน มูซานคิงได้นี่ครับอ่าสวยมากครับ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ